ครับวันนี้วิทยาลัยเทคนิคระยองของเราก็มีการสอบคัดเลือกนะครับในรอบทั่วไป ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่สนใจเรียนสายอาชีวศึกษานะครับในระดับปวช และปวส วันนี้เป็นการสอบโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่ง เราเคยสอบมาแล้ว2ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่3 ผลการตอบรับในการสอบ จากครั้งที่1และที่2เนี่ยทำให้นักเรียนนักศึกษาที่มาสอบเนี่ยมีความสนใจนะครับ แล้วสิ่งที่เราได้จากนักเรียนนักศึกษาก็คือนักเรียนนักศึกษามีความซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของการสอบนะครับ แล้วก็อีกทั้งจะเป็นการประหยัดกระดาษ แต่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ จากที่มีกระแสว่าสอบแล้วจะออกไปโปรแกรมข้างนอกไปค้นหาใน Google ไปค้นหาคำตอบแล้วมาเอามาตอบใน การสอบเราได้ไหม ถ้าออกจากระบบเมื่อไหร่นะครับ ออกจากระบบครั้งที่1ระบบก็จะนับเป็นครั้งที่1ก็ยังคิดว่าเราก็ยังให้โอกาสเด็กว่าออกไปแล้วอาจเป็นการผิดพลาดก็ได้ นะครับ พอกลับเข้ามาเขาจะต้องเริ่มต้นสอบใหม่ สมมุติเขาสอบไปแล้ว10ข้อนะครับเขาตอบไปแล้ว10ข้อ ข้อที่11เขาจะหาคำตอบจาก Google เขาออกไปจากโปรแกรมสอบ เขากลับเข้ามาเขาจะต้องเริ่มต้นข้อ1ใหม่ แล้วข้อสอบก็จะแรนดอมใหม่ทั้งหมดไม่ใช่ข้อสอบเดิม เขาจะเสียเวลาในการสอบไปละ แต่ถ้าออกอีกครั้งที่2เขาก็เริ่มต้นใหม่อีก ถ้าออกครั้งที่3ปุ๊บเขาจะถูกตัดสิทธิ์ในการสอบทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการเจตนาเรื่องของทุจริต แต่ที่สอบมาในวันนี้นะครับ ขณะนี้เนี่ยสอบเสร็จสิ้นละ ไม่มีใครออกนอกจอเลยครับ เพราะเรามีแอดมินดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับ แสดงว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยมีความซื่อสัตย์สุจริตตรงกับความต้องการที่เราต้องการให้ เด็กได้เห็นความซื่อสัตย์สุจริต และก็ที่สำคัญก็คือเด็กๆเขาใช้โทรศัพท์มือถือในการค้นคว้าหาความรู้อยู่แล้วในชีวิตจริงเขาเป็นแบบนี้ ดังนั้นเราเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะนอกจากเล่นเกมแล้วเขาสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการทำข้อสอบ เขาสามารถที่จะสร้างอนาคตตัวเองได้โดยผ่านโทรศัพท์มือถือ วันนี้วิทยาลัยเทคนิคระยองจึงเปิดโอกาสนี้และนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ใช้และได้ก้าวสู่อนาคตที่สดใสครับ